เฮ้ย ไปเลยเสือมี
อ้าว
ไอ้หยุด ทางไหนทางด้าม
โอ้โห
โอ้โห
แล้วกูจะเห็นหนพ้นไหมเนี่ย
ก็ปัดเป๋สิ
โอ้พี่ดูสิเนี่ยท่านผู้ชมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นลิงแสมตัวใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยเขา
ให้ว่าคือแท้
เขาว่าไอ้นายเป็นลิงสมัยได้นาย
นี่ไม่ใช่ลิงนี่กระบุตรเทา
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นายสองคนที่ทำไมแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้เนี่ยฮะ
มึงไม่รู้จักอะไรเฮ้ยกูเว้ยโจรเว้ย
ใช่
ปล้นนะมึง
นี่เป็นโจรเหรอเนี่ยฮะ
โจร อ้า
โจร
ช่วยด้วย
โจร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โจร
ดูน้องมึงเป็นไรเสียใหญ่
เสียใหญ่เลยแล้วมึงเป็นโจรมึงจะให้เขาช่วยทำไม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจับ
เอาทำไมจับไม่ได้อ่ะ
โอ้โจรกลัวกลัวโจรกลัว
ไอ้นายมึงเป็นโจรมึงไม่กลัวอะไรคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามจักหน่อยเถอะไอ้ไอ้ไอ้นี่
เออ อะไร
กูปล้นมึงนะมึงต้องกลัวกูวิ่งหนีกู
เออ
อ้าวเหรอ
แล้วมึงวิ่งมาหาอะไรกู
ก็ตกใจไงก็เลยวิ่งไปหาแล้วดูสภาพมหาโจรที่เนี่ยโอ้โห นี่ไอ้หนู
นั่ง
เองเนี่ยอายุถึงสิบแปดหรือยังเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สิบเจ็ด
เอาโจรกางเกงรุดเลยเพิ่ง
คือ
ออก
ตัดมาตั้งแผงแม่มนุ่งไม่สบาย
ดูแต่งเนื้อแต่งตัวสิพอคุณเลย
ออกปล้นนี่โจรฮัดใหม่นะเนี่ย
เออเอาถอดซะ
เออเอา
เอา
เออเอา
จ่าชกเข่าเมียน
ที่เป็นโจรเหรอฮะ
เอออ้ายอมยอมยอม
เฮ้ย
ยอมแล้วมึงกลัวโจรมึงวิ่งเข้าหาอะไรโจร
เออ
เออ
เออเออเออก็ได้ก็ได้กลัวก็ได้
ต้องกลัวต้องกลัวกูนะ อย่านะ
โอ้ยอย่านะอย่านะโอ้ยดูสิเนี่ยกลัวจนตัวสั้นหมดแล้ว
มึงเดี๋ยว เออสั่น
นี่อยู่เฉยๆนะมึงอยู่ไม่เฉยกูตัดปากไปปิ้งนะ
มึงก็ว่าไอ้นี่ปักไฟเลยไง
เนาะ
มันก็ไม่ได้ห้อยอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
นี่ยิ่งหนาวยิ่งห่อยห่อยสั่นระดดระดด หังกูยิ่งหนาวยิ่งเหี่ยวยิ่งโหด
นี่นี่พรชัยเวลาฝิงไฟเนี่ยอย่าไปเที่ยวเอาไปฝิงดานะ
ทำไม
ทำไม
ไปนั่งยืนผิงผิงน้ำลายย่อยใส่ไฟดับหมดเลย
มึงก็จะใส่เอาถึงขนาดกลางกองเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนี่มหาโจรอยากได้อะไร
มีเท่าไรเอามาสักสองบาท
เฮ้ยมึงเอาหลายๆกว่านี้ไหมเว้ย
มันนับไม่ถ้วนกูไม่ได้เรียน
เชื่อฟังคนใหญ่นี่กูเป็นโจรรุ่นพี่
ครับ
มึงเอาทรัพย์สินที่ว่ามันได้หลายตังค์
มันโจรหรือกะหรี่ทำไมมีโบ
เออ แล้วดูสภาพสิไอ้นุ่นน่ากลัวแล้วเกินติดโบแดงมา
แต่จริงนี่เดี๋ยว
อ่าได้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 
เฮ้ย มึงอย่า
อย่าเพิ่งฆ่ากันเลย
มึงอย่านะ
มีของจะให้
มีเอามาเลยไม่มีเงินไม่มีทองอย่างอื่นก็ได้เอามา
จริงอ่ะ
ห้ามต้องมีเท่านั้นแหละกูก็มี
เอ๊ะจะให้อะไรดีเนาะอ่านี่อ่านี่อ่ะ
ฮะ
ถ้าให้แล้วเอานะ
มึงอย่ามาเที่ยวตุ้มกูเดือสูเดือ
เออ
กูเล่นลิเกมาตั้งหลายคณะแล้ว
นี่
พอโจ๊กปนพระเอกปั๊บ
ทำไม
เอาของวางถ้ากูกลมยิบไปเตะเพียงกูชักเป็นชิ้นแล้ว
โอ้นี่เคยโดนมาแล้ว
ว้ายโดนจะเป็นฟันกูไม่เหลือแล้ว
เออ
นี่แสดงว่ามึงก็เริ่มเก่งแล้วนะนี่
ก็เริ่มเก่งจนกูจะตายแล้วกูถึงรู้ว่ากูเก่ง
เออดังนั้น
เดี๋ยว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 นี่ผมไม่เล่นของต่ำหรอกผมไม่เล่นซ้ำใครด้วยผมไม่เตะแน่นอนถ้าอยากจะได้ก็หยิบเอาก็แล้วกัน
อะไร มันแม่นไหมน่ะ
จริงไม่เชื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นพยานได้เลย
กูไม่เชื่อมึงฉายาในเมืองเมื่อครับ
อะไร
ทำไม
ฉายาอะไร
เออ พระเอกหนุ่มจังไรพรชัยทรงพล
มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นว่าไป
แม่นแท้
เอ้ย
หยิบเลยหยิบเลย
มึงเข้าไปเอาไป
ๆแม่นไหมน่ะ
กำขี่ดีกว่ากำตดมึงไปเอา
เออ
พี่พี่ถือ
ไป
สัญญาว่าไม่เตะแน่นอนถ้าหาก
ไม่เตะนะ
ถ้าหากว่าผมเตะนะเนี่ยให้หนูๆน้องๆที่นั่งชมลิเกกันอยู่เนี่ยโหได้เลย
ไหนหนูเงินเดือนหกเจ็ดร้อยกันทั้งนั้นเลย
ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยอายุไม่เกินสิบแปดทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหสิบแปดบาทเลยผมขาวกุปะเนี่ย
เขาปลูกไว้ลอกลอยกระทง
อ่าอ่าอ่า
สิบแปดเนาะ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
ไม่เตะนะ
ไม่เตะ
แต่เป็นพยานในฉันได้นะ
เอาดิ เอาเถอะนะกำขี่ดีกว่า
อ่านะนะ
อะไร
ถ้าไม่แน่จริงกูไม่อยู่เท่าปนี้ดอกสู
แค่ขยับเฉย
อย่าขยับจิเตะดิเนี่ย ไหนมา เอาแม่ไม่เตะนะ
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ๆโอ้โห
เฮ้ย เขาเอาอาหารมาให้แล้วเว้ย
โอ้ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
เออแล้วเหมือนซะด้วย
พอปันไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนเขาแสดงลิง
นี่ไม่ใช่ลิงได้กล้วยอยากจะเป็นลิงกูนกสลักกา
เฮ้ย บ้ามึงคือลิงมากกว่านกอีก
น่าเห็นไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นได้เตะเลยอ้าวอ้าว ความรู้สึกช้านะเนี่ย
แม่มันจะตายหนาตรงว่าแม่มายุบทีหลัง
เฮ้ยทำไงเราทีนี้มันต่อยมึงแล้ว
นั่น มึงเอากล้วยออกจากกูที่ นี่ให้ใครทำไมกูไหน เอาไว้ตรงนี้ให้กูเห็น หายเด้อ นั่น
แค่กล้วยกับกล้วยก็ชกนะเว้ย
แม่มกับผมก็เพราะผม
เมื่อกี้มันมันทำไมมึงไอ้นาย
แม่มยุ่งไปหมด
โอ้โห อีแม่ไปทางของคนไทยไล่ขนาดนี้มึงไม่ต้องว่ากันแหละ
นี่มันไม่ใช่ของไทย
ของใครเรา
ของฝรั่งแดงโล่
เอาแล้วของเจ๊กเรา
ของเจ๊กก่อมันก็ซี กูไม่เคยแหกดูไอ้ที่เขา แม่มาถามอย่างก็กูรู้ไปทั่ว
ตกลงว่ายังไงเมื่อกี้เนี่ยฉันไม่ได้เตะเลยฉันต่อย
ไม่เตะไงกูชักปัดปัด
ก็บอกว่าต่อยไงไม่ได้เตะ
ไม่เล่นของตามมึงไม่ได้เตะ
เออไม่ได้เตะแต่ต่อย
เออเขาไม่ได้เตะ
มัน มันมันต่อยให้มันเตะไม่ใหญ่
มึงอ่ะ
ต่อย มันอ่ะฉันไม่ใช่งูหรอกมันรู้ไม่ทันคนนี่กูนี่
โอ้ยโง่มึงก็บอกเขาไปเถอะ
มันบอกไม่เตะแต่มันดันต่อยเอา ถือว่าให้กูที่พี่ กูที่แก้แค้นคนอย่างกูเกิดมาเคยเสียทีใคร
เออ
กูเสียทีแต่เมียกูเท่านั้นแหละสุกมาจากไหนเห็นมดเงินกู
สองคนนี้มันแปลก
เดี๋ยวกูเอาเบิ้งเดี๋ยวกูเอาเบิ้ง ยายแต่ใครดูเนี่ยฉันจะแก้แค้น หมูนอนรับหมูนี่ก็พุกลุกขึ้นดูอะไร
โอ้ให้มันนอนเฝ้าลิเก
หิวนอนทำไมไม่นอนอยู่บ้านราคาเป็นล้านๆมันนอนเดินวัด จากอะไร นอนไปเถอะ นอนไปเถอะ แกก็พูดกันหลังไม่ดี อ่าเดี๋ยวนี้ไอ้
ๆอะไร
เป็นโจรมากูไม่เคยเสียทีใครวันนี้เลิกยามงามไม่ดี
อ่า
อืม
จากไงพอปล้นเขาไม่ได้ อยากให้ของเจ้าทรัพย์ว่ะ
จริงอ่ะ
จริง
เฮ้ยแหม่
อยากได้ไหมล่ะ
โจรนี่น้ำใจงามมะเนี่ย
ใช่พูดพูดพูดไม่ได้ทำบุญเลย
ฉัน ฉันชอบอยู่แล้วของฟรี
เฮ้ยมันจะดีนี้มึงไปให้อะไรเขาน่ะ
เออ
อาเถอะนะเดี๋ยวมึงคอยดูกู
เอ็งเป็นโจรต้องนะ
โจรก็รู้แหละมันวางต่อยกูกูวางคือกันเตะเปรี้ยงชักปัดปัด
แหม แสดงว่ามึงเริ่มฉลาดแล้ว
ฉลาดได้ย้อนพี่สอนยังไง
เออเออเออเอางั้นไป
อยากให้ของเจ้าทรัพย์
ครับ
มีนาฬิทุ่มอยู่เรือนหนึ่ง
นาฬิกา
นาฬิกาเจ้าคืนขนาดเป็นทุ่ม
นาฬิกา
โอ้
แต่มันเดินไม่ตรงนะ
เอาทำไม
อ้าวทำไมอ่ะมันเสียเหรอ
มันไม่เสีย
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มันเดินอ้อมอยู่ท่านในนี่
เอา ถ้ามันเดินตรงไปมันก็ตกบ่อน้ำ
ถ้าเข็มมันหลุดไปกูจะต้องไปดูเวลานู่นดิแถวหนองตะไคร่ทีหนึ่ง ออกไปบำเหน็จทีหนึ่ง อยากได้ไหมลาว
อยากได้อะดิ
เดี๋ยววางตับเอ๊ะเปี้ยง
เออเอา
อืมอยากได้เนาะ
อยากได้
เอาไปเลยกูให้เอาไปเลยเดี๋ยวกู
ขอบใจมาก
อ่ะ
ไม่หวางแล้ว
ไอ้ มันเอาของไหนแล้ว
แล้วมึงไปยื่นให้เขาทำไม
นี่กัน
เรือนทองด้วย
บอกว่าถ้ามันจะ ไม่ตะคั่ว
โอ้โหมึงไปให้อาหารช่างเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้นี่โอ้ย
โอ้โหนี่ใส่ได้พอดีเลย
แต่ได้พอดีขีดทอกมันจะแหกออกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงเอาเลยเนี่ย
อ้าวก็ให้ก็เอาอะดิ
มึงให้กูหวานก่อนไปเลย
เออ
อ้าวถ้าแกวางฉันหยิบถ้าแกไม่ต่อยฉันแกก็ต้องเตะฉันอยู่ดี
ฮะมึงรู้แหละ
ก็รู้อะดิใครจะโง่เรา
นั่นน่ะ กูไม่ใช่โง่แต่กูรู้ไม่ทันคนเด็ก
โอ้ยโง่มึงก็บอกเขาไปเถอะ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว อะไร
ฉันเห็นแกทั้งสองคนเนี่ยฉันรู้สึกว่าถูกชะตาเหลือเกินไม่คิดว่าแกทั้งสองคนเนี่ย
เออ นี่ก็เหมือนกัน
อาจจะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโจรใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจดอกลูกพี่ฉันสอน
ใช่อันนี้ก็เห็นแล้วเห็นแกก็ถูกชะตาเหมือนกันเลยให้นายนี่ไปหยอกเล่น
เดี๋ยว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 นี่เป็นพี่เหรอ
เป็นพี่อัน
จ้ะ
นี่เป็นน้อง
จ้ะ
โจรมาสมัครใหม่
สมัครใหม่จ้ะ
นี่เป็นหัวหน้าใหญ่เขา
พอสมัครใหม่ขึ้นต้นบานลามสองทีหนูวิ่งสั้นไม่ได้อะไรหรอก
เออ
<laughs> เออนี่
นะ
ฉันเนี่ยมีชื่อว่าสาริกานะ
นั่งคุยกันคุยกันมา
เอาเอา
เอออ่ะนั่ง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 อ่ะ
เออลูกพี่ลูกพี่มืด
ฮะ
คุยกับคนฉลาดนี่เองจะได้เลิกเป็นโจร
ใช่เอาอย่างนี้เองเองต้องเลิกน้องอันเนาะ
นี่
อ่า
นี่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 ชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อว่าสาริกา
พยุบ
อะไร
คนทางใต้มันมองถนัดโทษ
มองไม่เห็นหรอ
เขาที่เขาที่อ่านกิน
เออ
<laughs> ฉันชื่อว่าสาริกา
ชื่อเดียวกันเลย
อ้าวแล้วนายชื่ออะไร
ชื่อสารมี
โอ้ยสารมีบ้าอะไร
อ๋อ ชื่อมี
เออ
แล้วทำไมกูทุเรศแต่เกงกูล่ะ
โอ้ยขายทิ้งแล้ว
เนี่ย
ใช่หมาคาบเล่นไปวะนี่
รำคาญ
อ้าวแล้วนายล่ะชื่ออะไร
อันนี้ก็สารมืด
จ้าเป็นโจรโอ้ยอันนี้เถอะน้อยไอ้หมูสารกา
หืม
เรา ก็คนเด็กน้อยพูดไม่ชัดเนาะสารกา
สาลิกา
สารกาได้คำนี้
สาลิกา
เรามาเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเถอะ
ก็ดีเหมือนกันนะฉันเนี่ยเกิดมาเนี่ยขาดทั้งพ่อและแม่ที่แท้จริงมีแต่เพียงพ่อพานบุญ
นี่ นี่
ที่เก็บมาเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่ยังเล็กแล้วก็ตอนนี้พ่อฉันก็ได้ตายไปแล้ว
นี่
แล้วพ่อแม่แกล่ะตายหรือยังเพื่อน
เออพ่อมึงยังอยู่ไหมนาย
ถามอะไรแบบนี้ถ้ากูก็ยังกี่ไป แต่พ่อแม่กูอยู่จะอยู่ทรงไหน
นี่ นี่แสดงว่าพ่อแม่แกตายแล้ว
ตาย
ไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนกัน
ไม่มีไม่มี
ถ้าอย่างนั้นเราทั้งสามคนเนี่ยมาสัญญาและสาบานเป็นเพื่อนกันดีไหม
ใช่ไอ้สบานเนาะพี่มืดเนาะ
เออไอ้นายมึงสาบานก่อนเลยเดี๋ยวพี่ดูเชิงก่อน
เออมีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมเสพ
จ้ะ เนี่ย
เออ อยู่ที่ไหนเราทั้งสามคนต้องอยู่ที่นั่นกินที่ไหนก็ต้องกินที่นั่น
อยู่ด้วยกัน ใช่
ตายที่ไหนก็ต้องตายที่นั่นกันหมด
เออไม่ตายหมดหรอก
ทำไมเรา
ทำไมอ่ะ
ต้องตายทีละคน
เอามันเป็นอะไรก็ตายพร้อมกันแล้ววะ
เอ้า เฮ้ยนี่แกไม่รักพวกฉันเหรอเนี่ย
ถ้าถ้าตายหมดแล้วจะมีใครเอาศพหมู่กันกลับบ้าน
เออ เอาเดี๋ยวลูกเมียเขาก็หากลับเองแหละ
เคยเคยจีปะไหมเหรอจะไปตายนุนไหน
แต่แกทั้งสองคนเนี่ยต้องเลิกเป็นโจรนะเพื่อน
เนี่ย โอ้ยเลิกสาบานเลยต่อจากนี้ไปจะไม่เป็นโจรเลย
เออเลิก
เดี๋ยวจะพาไปหางานทำก็แล้วกัน
เรือพาไปตัดอ้อยเดือแบกไม่ไหวดอก
ไม่ต้องห่วง
ฮะ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บพริกก็แล้วกัน
เออ
เออ
ไปเพื่อนไป
เอางั้น
ตาไม่เห็นลูก
ไปเพื่อนไป
นี่กล้วย
กูรู้ไหมล่ะ
อ่ะ
มึงเฮ้ย
โดนเอานู่นไปด้วย
ว่าให้กูถืออีกเนี่ยไม่ถือก็ไม่ถือ